สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เช้านี้ที่หมอชิตนะคะ พบกันวันนี้ค่ะ เช้าวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ 2555 ค่ะ
สำหรับเช้าวันนี้นะครับเรา
นี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งวันสำคัญ เป็นวันนักประดิษฐ์ การที่จะประดิษฐ์อะไรเนี่ยต้องเป็นประโยชน์เป็นการสร้างสรรค์นะคะ
ใช่ครับ 2 กุมภาพันธ์นะครับจำไว้ให้ดีเป็นวันนักประดิษฐ์ไทยนะครับแล้วก็ช่วงนี้นะครับจนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์จะมีงานที่เกี่ยวข้องกับสิ่งประดิษฐ์อันนี้เป็นทางที่ดี
ค่ะ
ส่งเสริมและให้เยาวชนทุกคนนะครับไปเรียนรู้แล้วก็เอาเป็นแบบอย่างเพื่อที่จะกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ในการคิดค้นประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆคนไทยไม่แพ้ใครชาติอื่นในโลกนะครับคุณพรรษาริมกาญจนวัฒน์พาท่านผู้ชมไปดูงานดีๆแบบนี้ครับที่เมืองทองธานีครับ
ในโลกค่ะ
ได้อะไรจากงานนี้บ้างคะ
ก็ได้ความรู้ครับ
ใจแล้วนี่อะไรของเล่นจากงานเปล่า
ได้ความรู้ได้ของใช้แล้วก็ของกิน
กลายเป็นอีกหนึ่งงานที่เปิดโอกาสให้ทุกเพศทุกวัยนั้นมีโอกาสเก็บเกี่ยวแนวคิดพร้อมจะเติบโตเป็นนักประดิษฐ์รุ่นใหม่สำหรับงานวันนักประดิษฐ์ประจำปี 2555 ภายในงานจะแบ่งเป็นโซนของนักประดิษฐ์รุ่นใหญ่และนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ อย่างหุ่นยนต์น้องโอมผลงานของนักประดิษฐ์รุ่นใหญ่ที่สร้างให้มีบุคลิกเป็นผู้ชายมีแมวน้ำเป็นสัตว์เลี้ยงประจำตัวโดยหวังให้หุ่นยนต์ตัวนี้เป็นหุ่นยนต์ประชาสัมพันธ์ด้วยการพัฒนาโปรแกรมการพูดภาษาไทยง่ายๆซึ่งเป็นการต่อยอดความคิดจากสิ่งประดิษฐ์เดิมก็ดึงความสนใจของผู้มาร่วมงานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอากาศยานไร้คนขับอย่างแมงมุม8ขาของสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับก็ยังคงเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ดึงความสนใจได้ในทุกๆงานค่ะ นอกจากนี้ยังมีสิ่งประดิษฐ์ที่คิดค้นเพื่อความสะดวกสบายของผู้บกพร่องทางการได้ยินอย่างโทรอักษรที่ได้รับรางวัลระดับดีด้านวิศวกรรมศาสตร์และอุตสาหกรรมพัฒนาต่อยอดมาจากโทรศัพท์สำหรับคนตาบอดโดยเพิ่มส่วนของคีย์บอร์ดเพื่อให้สามารถสื่อสารกันทางตัวอักษรผ่านทางหน้าจอของตู้โทรศัพท์ปัจจุบันมีโทรอักษรให้ผู้บกพร่องทางการได้ยินใช้งานจำนวน 500 เครื่องมีต้นทุนเพิ่มขึ้นจากเดิมในส่วนของโปรแกรมการพิมพ์อีกเครื่องละประมาณ 6,000 บาทค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ค่ะเราก็ได้เห็นผลงานของนักประดิษฐ์รุ่นใหญ่ไปแล้วค่ะส่วนที่ฝนนั่งอยู่ตอนนี้นะคะนี่ก็คือเก้าอี้ปั่นไปนวดไปได้ไฟฟ้าค่ะคุณผู้ชมเป็นผลงานของนักเรียนโรงเรียนลำปางกัลยาณีนะคะเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะที่ส่งเข้าประกวดในโครงการค่ายวันนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะคุณผู้ชม
แนวคิดมาจากเรามองเห็นว่าชีวิตของคนในปัจจุบันนะคะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะเราก็เลยคิดเอาชิ้นส่วนของจักรยานนะคะกับการนวดที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทยอะค่ะมาผสมผสานกัน
ปั่นไปนวดไปได้ไฟฟ้ายังไงคะ
ก็คือเมื่อเราปั่นแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ตัวเฟืองข้างหลังมันก็จะปั่นทำให้ ไอตัวลูกเบี้ยวอะค่ะหมุนเป็นตัวนวดข้างหลังค่ะแล้วก็จะมีตัวที่ต่อกับไดนาโมจะทำให้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่ะต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทค่ะแต่ต้นทุนตัวนี้คือเราได้คิดแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งสิ่งประดิษฐ์ฝีมือของนักประดิษฐ์รุ่นใหม่ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายคือเครื่องเพิ่มมูลค่าเมล็ดข้าวสารด้วยพลังงาน2ทางเลือกเพื่อชุมชนที่ผลิตโดยใช้ต้นทุน 10,000 บาทสามารถสีข้าวได้200 กิโลกรัมต่อชั่วโมงค่ะ
เราเห็นปัญหาจากรถนวดข้าวนะครับนวดข้าวออกมาแล้วได้ข้าวหักปนมากับข้าวเต็มเมล็ดนะ เครื่องนี้สามารถแยกข้าวได้3ขนาดก็จะเป็นข้าวเต็มเมล็ดข้าวหักแล้วก็ปลายข้าว และยังมีเศษฝุ่นลงด้านล่างอีกนะครับ ครับสำหรับการทำงานของเจ้าเครื่องนี้นะครับ ใช้การทำงาน2ระบบคือใช้แรงงานคนในการปั่นจักรยานก็ได้หรือจะใช้ไฟฟ้าก็ได้ครับ นี่ครับเราใช้ให้เกษตรกรลองใช้ด้วยครับ ครับ พึงพอใจมากครับคือถ้าขายข้าวปกติครับมันจะได้ราคาที่ต่ำแต่ถ้าข้าวเต็มเมล็ดครับข้าวเต็มเมล็ดครับก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นครับ
นอกเหนือจากผลงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วยังมีผลงานวิจัยของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่ส่งเข้าประกวดในโครงการค่ายนักประดิษฐ์รุ่นใหม่อีกหลายสิบงานวิจัยด้วยเหมือนกันและนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเวทีให้เด็กไทยได้แสดงความสามารถในการประดิษฐ์คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเพื่อที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักประดิษฐ์รุ่นใหญ่ที่มีผลงานทางวิชาการต่อไปในอนาคตภาษาริมกาญจนวัฒน์รายงาน
เด็กไทยนี่เก่งนะคะน่าส่งเสริมเลยทีเดียวสำหรับใครนะคะเป็นนักประดิษฐ์จะรุ่นใหม่รุ่นใหญ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสนใจจะไปเที่ยวงานนี้ไปกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมจัดขึ้นที่ฮ9ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานีนะคะจนถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะ 5 กุมภาพันธ์แล้วคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้เห็นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะคะจริงๆเด็กไทยเนี่ยเก่งแต่ว่าบางทีอาจจะขาดการสนับสนุนไป
ครับ ใช่ครับซึ่งก็สอดคล้องกับแนวโน้มของเทคโนโลยีของโลกในปัจจุบันนะครับที่เน้นในเรื่องของการใช้พลังงานให้เกิดคุณค่าและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับเพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติของโลกที่นำมาใช้ผลิตพลังงานนั้นล่อยหลอลงไปทุกวันก็ต้องสรรหาพลังงานอื่นๆมาทดแทนนะครับพูดถึงเรื่องของเทคโนโลยีคุณเหมือนฝันท่านผู้ชมครับอีกไม่นานเด็กนักเรียนชั้นประถมก็จะมีโอกาส
ค่ะ
เช้านี้ที่หมอชิต